สวัสดีและกะทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มซิ่ง ข้างในยูทูบและกะทางเพจครับ กระผมใจอีกหนุ่มต้นคนบอกคนจาครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ พามาดูสายเขียวครับ พามาเบิ่งสายเขียวในการลอกคลองชลประทานนะครับ กับเจ้าโกเบโก SK 200 SM ครับ ลุยน้ำขุด อันนั้นน่าจะเป็นตอไม้ ตอหยังบุ ตอตะเคียนวะนะ <laughs> คือบ่ขึ้นเนาะเดี๋ยว เอา มาทักมาทายนะครับ มาพาพี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ดงานเหตุการณ์ ก็ทีนี้มีสามคันนะครับ มีสามคันสำหรับโกเบโก SK 200-10 นะครับ พาเบิ่งคันนี้ก่อน ในการตัก ลุยน้ำตัก เหมือนจะกำตาแล้วเนี่ย ไม่เห็นดิ <laughs> โอ้ย อันนี้เป็นตัว SM นะครับ เป็นตัว SM นี่บ่มีไฟท้ายนะครับ ไม่มีไฟท้าย ไม่มีลายแยก ประหยัดราคาลงนะครับ ราคาลง ราคาถูกลงจากตัวธรรมดา สามคันอยู่นี่สิเป็น SM หมดเลย ใช้ดีครับ สำหรับโกเบโก เป็นรถตลาดที่น่าใช้นะครับ ผมกะเริ่มสิคิดหาสายเขียวละ เจอสายเหลืองว่าหันนี่รถเจ้าของ <laughs> ตัวเดินแตกครับ หยุดงานไป โอ้ 2 อาทิตย์ ตัวอาจจะเปื้อนดินนิดหน่อยนะครับ ในการสวิงอาจจะพอขี้ตมละนิดหน่อยครับ อันนี้อาศัยความชำนาญนะครับ อาศัยความเคยชิน ว่าขุดลงไป ดินอยู่หม่องใด ตมอยู่หม่องใด แสดงว่างบหลายเติบนะครับ อันนู้นน่ะใหม่ๆ เลย ยังใหม่อยู่คันนู้น คันนี้อาจสิจักชั่วโมงแล้วมัน หลายชั่วโมงอยู่ น่าจะ 5-6 พันได้อยู่ ดูจากสภาพรถนะ <laughs> ผมท่านได้ถามนี่นะครับ แต่ว่าบุ้งกี๋นี่บ่มีหลวมครับ บุ้งกี๋นี่แน่นดีนะครับ สำหรับโกเบ สำหรับรถญี่ปุ่น ผมมักว่ามันแน่นดีนะครับ เสียงเป็นเอกลักษณ์นะครับ เสียงนี่เป็นเอกลักษณ์ แจ๋วเลย <laughs> ผมจะได้เวลาวะนี่ เห็นคันหนึ่งเดินไปแล้ว ได้เวลาเที่ยงมาจาก <laughs> รถสิจอดเลยนะครับ แต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยนี่ก็โอ้นี่โกเบนี่ สมัยตะกี้มาร์คไฟนี่ใครมีมาร์คไฟนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นฮอดรุ่น 11 ละ รุ่น 10 รุ่น 11 นะครับ แต่คนขับก็นิ่งนะ คนขับเก่ง ดูจากลีลาการขับนะครับ แจ๋ว <laughs> จัดไปครับ เพิ่นมีงานใหญ่ครับ เพิ่นมีงานใหญ่ มื้อนี้เดินทางมาเบิ่งงานเกรดบดอัดนำเพิ่นนะครับ ก็เอาเพื่อได้เกรด เพื่อได้บดได้อัดนำเพิ่น พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลานะครับ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับพี่น้อง สู้กันเข้าไป เฮ็ดกันเข้าไปนะครับ ราคาไม่แพงเราก็มานะครับ เพราะว่ากันอยู่เป็นทีมงานก็เอาสู้กันไปเนาะ ช่วยๆ กันนะครับ ช่วยๆ กัน ก็ต้องอาศัยความชำนาญนะครับ วางมาโลด ครับ ไม่มีเสียงดังเลยนะครับ การวางบุ้งกี๋นี่ ถือว่าสุดยอด ถือว่าไม่ธรรมดานะ ในการวางบุ้งกี๋ บางคนก็ โอ้ นะครับ ขับรถบุ้งกี๋ดังโปงเลงโปงเลงโปงลาง <laughs> ว่านี่ก็ถือว่าขับดีนะครับ ถือว่าขับดี ขับนิ่ง แล้วก็เป็นรถตลาด เป็นรถที่ทนด้วยนะครับ โกเบโก้ ก็ไม่จุกจิกนะครับ บ่จุกจิก เป็นรถที่ดีแหละ ฝากนำแม่พี่น้อง ฝากงานฝากการนะครับ มีงานมีการเอิ้นใส่เอิ้นหานำไปเด้อนะครับ ทีมงานเฮา ใจหนุ่มท่อนพร้อมบริการพี่บริการน้องคือเก่านะครับ งานรถเกรดรถบดก็เอิ้นใส่เอิ้นหาคือเก่าเนี่ย รถเกี่ยวก็เอิ้น รถแมคโครก็เอิ้น ขุดสระถมที่เฮ็ดเบิดเลยพี่น้อง เพิ่นสิจอดแล้วบ่ <laughs> เที่ยงกับอีก 5 นาทีโดยประมาณนะครับ แต่ว่าเพิ่นมาจอดอยู่ คันนี้เพิ่นจอดไปเลย ต้องพักเที่ยงด้วยนะครับ พักเที่ยงกินข้าวครับ วันนี้วันที่ 1 มื้อหวยออกครับ 1 เมษายน 2566 นะครับ กับมื้อโชคมื้อหมานนะครับ ผู้ใดมักเสี่ยงดวง มักเสี่ยงโชคนะครับ ก็ขอให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ แฟนเพจช่องอุบลดั้มซิ่ง แฟนยูทูบช่องอุบลดั้มซิ่งครับ จ่าเอกนพธรขออวยพรให้พี่น้องถืกเลขถืกหวยนะครับ คันได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ ก่อนบ่าย 2 พี่น้องอย่าลืมทักมาบอกแน่นะครับ ว่ามีตัวใดดี มีตัวใดเด็ดนะครับ ตัวใดดัง จัดมาให้แน่นะครับ จ่าเอกสิใส่จัก 10 คูณ 10 ครับ <laughs> เอาได้ 700 ก็ได้อันนั้นอยู่เด้ ได้เบียร์อยู่เด้จักลังนะครับ <laughs> แต่เมื่อเช้านี่ผมออกรถใหม่ครับพี่น้อง ออกรถกระบะนะครับ หนึ่งคันนะ ออกใหม่มา ไปสแกนน้ำมันนะครับ อุ้ย อนาคอนดา เฮ้ย งูยังวะนี่ โจสิมาหยัง โอ้ สิมาหาข่อยเฉย อย่าไป วู้ รถสิเหยียบคอได้ รถลงน้ำแม่ ลงน้ำไป โอ้ งูก็ได้ ลงไป ลงไป แล้วว่าเบิ่งรถแมคโครอยู่สิมาหากันจังได๋ บ่แม่นงูเจ้าที่หรอกครับ คันแม่นงูเจ้าที่นี่เพิ่นสิถือโฉนดมานำ แต่ว่านี่เป็นงูธรรมดาเลยคือ แต่เป็นงูเจ้าที่นี่ต้องมีโฉนดครับ <laughs> เอา เว้าเล่นเว้าหัวพี่น้อง ทักทายนะครับ ทักทายสบายดีคือเก่านะครับ จ่าเอกนพธรอาจจะบ่ได้ลงคลิปหลายนะครับ ช่วงนี้ยากแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ กลับไปกลับมากลับมากลับไป เป็นงานเป็นการ เอ็ดอยู่เพราะว่านั่นล่ะ ผลเบิ่งลีลาการขับไปเรา ป้าดติโต พักเที่ยงบ่ ถามมันก่อน ย่านไปงูกัดเอา <laughs> สวัสดีครับผม
ครับ
<laughs> จักชั่วโมงละป๋า จักชั่วโมงกันรถน่ะ
รถนี่ 5,754 ชั่วโมง
โอ้ ยังนิ่มๆ อยู่ ฟังเสียงบุกี้บ่มีดังเลย <laughs> เออ พักเที่ยงบ่ครับ
ครับ ครับ พักเที่ยง
อ๋อ พักเที่ยง นิด เหตุเกิดเวลามา 10 นาทีพุ่นเนาะ <laughs> โอเคครับ
ครับ ครับ
เพิ่นพักเที่ยงครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นย่างไปก่อน พักเที่ยงแล้วนะครับ ยังค่อยเจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง ไปจอดกินข้าวกันมา 5,000 กว่าชั่วโมงครับ 5,000 ชั่วโมงนี่ก็จะอยู่ประมาณสักเกือบ 3 ปีนะครับเนาะ2 ปีกว่าหรือเกือบ 3 ปีนี่แหละรถ ประมาณนั้นนะครับชั่วโมงการทำงานของรถปุย <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งในช่องอุบล ดั้มซิ่งครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปให้น้ำเนียนะครับในช่องอุบล ดั้มซิ่งเนอะ คลิปนี้ก็เสียมลาพระจากพี่น้องที่เก่านะครับโชคดีไม่ใช่ครับ รถเพิ่นจอดแล้วนะครับ <laughs> ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ